เลือดจนอามบัด
ใช่
อันนี้เด้ลุง นี่จุดวันนี้
เขาเลิกแต่บ่อยนะ
ก็เลิกแล้วประมาณคันนี้
นางวัดมันว่าคุยจังดีนี่ ว่าจับโยน ให้หน้านี่
30 70เลย
เออมาส่วนแบ่งเขา
ลุงจะเอาแต่ว่า
เอาแท้
30 70เลยเนาะ
เออ มานี่เปิดคลิปมาในคลิปนี้พี่น้องยามช่วงค่อยคำยามแรงนั่งหานอนหวับบ่อยอ้อยบอยแท้นี่
โดย สบายดีอยู่หนวด
โดยสบายดีฮะ เห็นหานอนดอก
กำลังเลิกงานบ่
เลิกงานแล้ว
โดย
จบภารกิจแล้วช่วงแรง
โดย
<laughs> มื้อนี้ก็บ่มีอะไรเฮ็ดอีกเนาะ ทำไมบ่มาเนาะ
แม่
ไม่มาก็สิรอ
ก็สิมาโบกนี่แต่ว่า
สิโบกนี่บ่
มีทรายก็สิโบกนี่แหละ
มื้อนี้ก็ตอนแรกสิได้ว่าสิได้โบกอันนี้เนาะ พอดีทั้งสังสีมาก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ก็เลย ทั้งสร้างมันก็เลยไปพุ่นบาดนี้ใช่พุ่นก็ บ่แม่นจักแล้วหรือบ่หรือว่ามุงแล้วหรือบ่เนี่ย
แล้วลุง
เออ
กระได ที่ได้มาจากเพิ่น แผนของเพิ่น
มีแต่ว่าง่ายถามไม้มาจังค่อยจะว่ากันติ
โดย
ไม้บ่มีมันก็ ไม้บ่มาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
โดย
จักสิว่าจังไดติ <laughs> ไม้เพิ่นนัดมื้ออื่นว่ะ พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกบ่
ตอนแรกว่าซะ
ตั้งแต่เก่าตอนแรกนั่นแหละเขาเคยมาส่ง
เออว่าก็บ่ฮู้กัน เอาฟังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละ เนาะ ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ยามแลงมานี่ เอาน้องพันธุ์เป็นไสน้องพันธุ์คือว่าตะปูแทงตีน ฮะ เหยียบตะปู ไปเหยียบไปใส่เนาะ นี่ แถวนี้บ่ เฮ็ด
ยางหุ่งใส่
มาเฮ็ดหัวนี่บ่ อ้าว โอ้คุณนานพัก เออ ก็บ่ฮู้ว่ามันเหยียบอยู่ไสพี่น้องได้ยินแต่ว่าคือว่าเหยียบด้วยตะปูว่าซั่น ยินแต่เพิ่นเนาะอันนั้นสิเนาะยังบ่เห็นโตเพิ่น
ยางหุ่งใส่แล้วบ่เหยียบตะปูน่ะ
ฮะ
บ่พัน
เป็นไง ว่าอย่าตะปู
ยางหุ่งใส่แล้วบ่
ขาปีเลยบ่ ขาปีเลยงานนี่
อันนี้เดดเลือดจนอามบัด
ใช่
อันนี้เดดลุง นี่จุดบนนี่
เขาเลิกแต่บ่อยนะ
ก็เลิกแล้วประมาณคันนี้
ป้าเป็นนิ้วมือพุ่นน่ะ
โดยก็ขี้เกิบตัวนั้นก็ยังมัน
เออเหยียบไม่ใช่น่ะ
อยู่บน หัวนั่นเด้
มองเห็นหัวนะ
โดย
ย่อลงไป
ฮะ
ยามหงใส่ป่ะ
ยังนะ
ยางหุ่งใส่แม่ มันจะไปเป็นแบบพยัก
เป็นบาดฟักบาดพยักบวม เป็นอักเสบไปเลยเนาะ
แม่
เพราะตะปูขี้เมียงครับ
ใส่ หุ่งใส่ว่าลุงเห็น
ลงมาเพลง
ขาปีเลยงานนี่
ขาปีเลยเนาะ
เออ อันว่าเพิ่นเหยียบเพิ่นเฮ็ดหัวติ
แม่นเขาไปเอาแพนั่นหั่นนะแพกระดำๆหั่น
โอ้ไปเหยียบอยู่พุ่นบ่
เออกันแทงอยู่พุ่นหั่น
เอ็ดเจาะเชียดเอาห้องไป
เออ โหไปเหือผ้าผ่าเล่นนั่นในหัวนู่นปุ๊
แม่น
โดย
สิมาอันอ้อมอันนี้
เอามานี่อยากเอามานี่ แม่ก็หายใจว่าบ่ได้เบิก
เออมันก็บ่ว่า
มันอยู่บ้านขี้ดิน
เออมันอยู่ขี้ดินอยู่น้ำไม้น้ำห้าหัว ตกมาแล้ว มันง่าย ใช้ยางหุ้งใช้บัตรนี่
อยู่เฮือนเลยพร
ไปแม่ไปเอามาใส่ แม่เอามาใส่
บีบให้มันนั่นก่อนบีบให้มันก่อนจะ
ตลาดนะ
เออ เออ
สบายดีเลย
เอาไปอย่างมา
ไปยังไง
เออได้รางวัลอย่างขึงแล้ว
อย่างไกลเลยเนาะ
เออตอนนี้ไปใช้ดินี่ ว่ายได้รางวัลผมว่าคุยจังดีนี่ ว่ายจับโยน ให้หน้าดินี่
30 70นี่
เออมาส่วนแบ่งเขา
เป็นแผลแท้ว่า
เอาแท้
30 70เลยเนาะ
เออ เบิ่งได้เท่าไหร่เอา อย่าอุบกันได้ต้องคนครึ่งได้ <laughs> เบิ่ง
เบิ่งก็
บ่ เออ บ่เราสิไปเสี่ยงไว้บ่บอกว่า เออ
ไม่เห็นกระดานแน่จ้ะ
ใช่
ไม่ใช่เฮียก็มันเคยเฮียได้นี่
เฮียตลอดเลยถือเงินจะถือได้
มันใช้ทางมาหันตลอดเลย
มักเฮียเพิ่นถือเงิน
แล้ว
โอ้โอ้
ได้หลาย
ได้เด้
ใช่นะ คนละครึ่ง โอ้ย
คนละสองใบเนาะ
เออ บ่ครึ่งเขาบ่เอา บ่ เขาบ่เอาตัวนี้ เขาอยากว่า เขาจะได้ใบตัวอันเลขศูนย์ในหลายเนี่ยนะ
ปันกันใช่
คนละสีคนละสองใบ
ใช้ยังจักใบฮะ
อ้าว คนครึ่ง
คนละ 150,000
คนละครึ่ง คนละสองใบ มันมีสี่ใบ
เออ
คันแต่คือให้ลุง คือก็บ่มีหยังอ่ะ
เอาเขาสองใบตัวพุ่นซะ
สองใบอ่ะ
นี่บ่
บ่แล้ว สองใบนี้บ่เอา ลุงหนวด เอาสองใบสีเขียวหั่น
เนาะ
สองใบสีเขียวหั่น
เออ
สองใบนี้
เปลี่ยนใบเอา
คือก็บ่มีหยังอ่ะ สองใบอะ
เอา เดี๋ยวเอามาแตกให้ไป
สองใบเขียวหั่น
เดี๋ยวแตกให้ซะ
บ่
<laughs> เอา เขาก็เสียเปรียบแล้ว เขาไปสองคนก็ไม่อาจ ตัวบัดผู้เดียวเนาะ เนี่ย เขาก็ใช้แต่เท่าไหร่บัด คนละเท่าไหร่วะ
อ้าว
คนละ 115,000 ก็ไม่อาจ
บ่ฮอดแสนเชิม
ฮอดอยู่ 120,000 แต่ว่าได้คนละ 110,000 เลยนี่ ก็ว่าใบมาเขาจะได้คนละแสน ตัวก็ใช้ 120,000 ผู้เดียว
กูนี่ได้ 120,000
แม่น
อ้าว กูหายใบเดียวเชียว
<laughs>
กูหายใบเดียว
เอา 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 โอ้ย
ลุงเอาแล้ว
บ่ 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 บ่เอาแล้วบัดนี้ อย่าเลย เออ ให้ยากก็เดียวเนาะ
บ่ใจเลยเนาะ
เออ เขาผิดเจ๋งๆ แต่ย่างหนีกายเขาแหละ
สิให้ใบเดียว
เออ เออ
แม่กูสิย่างกายลุง กูสิมาเฮ็ดกิน ยังบ่ทันเฮ็ด
บ่ เป็นภาษาบ้านเพิ่นนะ เพิ่นมักสิเว้าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเฮาคำบ้านอื่น ถ้าฟังเว้าเข้าใจก็เข้าใจว่า เออ คล้ายๆ ว่า คือเว้าหยาบแท้นะ ที่จริงบ่แม่น เป็นภาษาพื้นบ้านเพิ่น เพิ่นมักเว้ากันแนวนี้พี่น้องเอ้ย
เว้าจั่งใด
นะ คำว่ากึ กึคือว่าคำว่ากูแหละ เออ ก็คนที่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ฟังคล้ายๆ ว่า เออ คือในนั้นน่ะนะ แต่เนื่องจากว่าเป็นภาษาบ้านเพิ่น เพิ่นสิมักเว้ากันแนวนี้เนาะ แต่คือเฮาแบบเข้าใจเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง เพราะเฮาบ่ได้ถือ ถือแล้วมันหนัก <laughs> มื้อเฮ็ดกิน เฮ็ดกินหยังมื้อนี้
ว่าสิขั่วไก่
ขั่วไก่
ทางบ่าวโตนเพิ่นซื้อให้เป็นเตาหั่นเด้
เน่าไปจ้ะ
ไก่พันธุ์
เน่าเลยไปจ้ะ
ยังนะ ใส่ในช่องฟรีซอยู่
เอาไป ไป ใส่ไป <laughs> โดย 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 เออ
ไปแล้วบ่ปันเลย
เออ
บ่ปันเลย
ไป
เออ เว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องพันธุ์ไป อันนั้นเนาะไปเอายามาหุ้ง
ความจริงแล้วใส่ตั้งแต่ถอดตะปูออกพุ่น
เออ
มันจะได้เข้า
แบบว่าตอนที่เลือดกำลังไหลบ่
ตอนเลือดกำลังไหลใส่ตอนนั้นเลย มันจะได้ซึมเข้า
นี่เพิ่นแบบ มันสิได้ซึมเข้าตอนนั้นเนาะ
โดย
ตอนที่ว่าเนื้อเฮาทันได้หุ้มเนาะ
คันเหยียบตะปูใส่ยางหุ่งโลดกันบาดทะยัก
แม่นอยู่มันแสบบ่ แสบบ่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยถึงปานกลาง
หน่อยถึงปานกลาง
เลย
บ่หน่อยนะครับบอกปานนี้แหละ <laughs> ดูน้ำตาออกอยู่แล้วกันเนาะ
เลย
คำบ่นั่นน่ะนี่เพราะว่า ขนาดว่ามันอยากถึกตาซื่อก็ยังรุ่น ซ้ำฮอดมันแต่ตอดผู้ใด
เลย
ตาปูไปผู้ใด
โอ้เป็นบาดทะยักแล้วมันปัวยากเลย
แม่นแม่นโอ้ดุน
ขี้เมียงเดียวเป็นขี้เมียงตะปู
มันตะปูเก่าเนาะ
เลย
คนในบ้านข่อยได้เขาเหยียบช่วง ยามสิลงนาเนี่ย
บางคนถือเบาเอาไงก็จะตัดแข้งตัดขาก็มีเลย
แม่นแม่นแม่นดีเด้อันตรายดีตัวอันตะปูนี่ คนในบ้านข่อยนี่แหละมันแบบ สิลงไถนานี่แหละยามเดือน5เดือน6นี่แหละ ไถแล้วเหยียบตะปูขี้เมียงคือว่านั่นแหละ
เลย
พอดี
เป็นลมแรง
จนเกี่ยวเข่ายังย่างบ่ได้
เป็นบาดทะยักแล้ว
แม่น มันบวมแบบบีแข้งกับดังตีนนี่เป็นอันเดียวกันเลยเสมอ <laughs> สิเสมอกันเลยแยกบ่ออกก็เกือบได้ตัดตีน ขออภัยนะพี่น้องเว้ย แบบว่ามันเป็นบาดพยักคืออาจบ่เนี่ย
เลย
อ๋อโต้ว่ะ
คันเหยียบปุ๊บเขาเอายำหุงใส่โลด ตะปู
เป็น แก้พิษอีกชนิดหนึ่งเนาะนี่เนาะ
โดย
ลุงหนวดก็บ่ได้ฮู้เลยพี่น้องลุงหนวดฮู้แต่ยาแก้อักเสบใช่
แต่บางคนเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ไปซักยา
ซักยากันไว้เนาะ
กันบาดทะยัก ซักยาเพราะว่าตะปูนี่มันเอาน้ำยามาดิ
แม่
เอาน้ำเชื่อน้ำยา
แม่น เพิ่นอาบน้ำยาเนาะ
เลย
บัดนี้บัด
ที่ว่าเพิ่นปั๊มตะปูอันนี้
บางเทื่อเวลาเป็นขี้เมี่ยงเขาลึงมาแล้วเศษมันติดอยู่เนาะ
เลย
เศษที่ว่าตัวขี้เมี่ยงเป็นนั่นมันน่ะมันสิติดอยู่ในเนื้อเฮาเนาะ ตัวนั้นแหละแบบคล้ายๆเฮาเหยียบน้ำแล้วปลายมันหักคาเนาะ
โดย
มันสิแบบนั้น
เมียงมันก็สิคายในเนื้อในหนังเขา
แต่ว่าน้ำนี่ว่าเฮาออกได้ก็แล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ย เอ้ยอันหัวหน้าบ่ทันได้มาบ่น่ะ
จัก
เผาอยู่พุ่นบ่ยันคนหลักไม้บ่
มันจิบเหล้ากันบ่
เออโอ้เพิ่นจิบบ่เพิ่นก็ได้
คือว่าจังได กินพอเป็นยาหั่นแหละ
เออแก้เมื่อยเนาะ พี่น้องเพราะมันเทา กินเล็กๆน้อยๆก็ว่าเขาจิบเช้าแลงเช้าแลงเช้าแลงนี่ก็ โอ้ แบบ นั่นแหละอันแบบ หน้าแดงขึ้นได้อาดเด้เห็นผู้เฒ่ามันกินนะ ก็ว่า ยาดองกะกินบ่ถืกวิธีกะคือว่าเนี่ย ก็บ่มี
เป็นยา
บ่เป็นยาอีก
ชื่อว่ายาดองซื่อๆ แต่ว่าบ่เป็นยา
แม่น
ถืกวิธี
กินผิดเวลามัน ถ้าว่ากินตอนเช้าป๊อก แลงป๊อก โอ้ย เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ไปพุ้นเลยบ่ บ่ได้มาเลยบ่ น้องพันธุ์ ไปหาอยู่ไสเนาะ หาก้านมันบ่
ไปก้านนะดิ เงินกล้วยเบี้ยก็ไปอยู่ไปแล้ว
ไปทางใดบุ
พุ้นแหละ อยู่ในป่าพุ้นแหละ
ฮะ
อยู่ใต้
โอ้ เฮือนใต้พุ้น เฮือนอันแม่ตู้คน เฮือนว่าแม่เอื้อยของแม่ตู้แม่นบ่
แม่น
เออ
เอาอยู่พุ้น
โดย โดย
เฮือนตากุกนี่ก็มีคือสิบ่หาน
โดย โอ้ เพิ่นมื้อนี้ใส่ชุดงามเนาะ เนาะ
โดย
โดย สบายดีตู้
บ่ได้ปลดเลยได้
บ่ได้ปลดเลยบ่นะ เด้อ
บ่ได้ปลดเลย แต่งกินแต่งเจือ ให้เพิ่นมีบุญนะ
โดย โดย ใส่เพิ่นเอาบุญเอาศีลให้เพิ่นแน่เนาะ
แม่น เพิ่นให้
ตู้
ปลดเพิ่น
เด้ เราส่งเราเด้
เออ ส่งเด้
หากแต่ว่าเสื้อนี่เราเอาที่ไว้ใส่ยามออกไปเวียกเนาะ
เจ้า
เออ คุมไฟดึงเขาพี่น้องเอ้ย ประตูก็ได้ ไม้หยัง นี่คือไม้จิก บ่ไม้จิก ไม้แคน
จักไม้
ม่วนแคนกับจิกได้เบิ่งนี่เนาะ เบิ่งนี่จะไปทางไม้แคนหมดหลาย
คือสิไม้จิก
ไม้จิกบ่
คือไม้จิก
ครับ แล้วแคนๆ ที่ฝังดินนี่ 30 ปีก็ยังบ่ได้เปื่อยได้ไม้นี่
บ่เปื่อย ไม้จิกไม้ฮัง
แม่น ไม้จิกไม้ฮังไม้แดงเนาะ
เจ้า
พวกที่ว่าแบบฝังดินแล้วมันบ่เปื่อย บ่หัก
ไม้แดงได้แก่
แม่น แต่ซุมื้อนี้หายากแล้วซุมื้อนี้
บ่มีหยัง
มีแต่ช่ำนี้เห็นยังได้ช่ำนี้
ดินไผดินมันเลย
แม่น
กกใหญ่กกสูงเลยบ่มีแล้ว
บ่มีคือตะกี้ ตะกี้ต้นส่ำตีนรถไถนี่
นี่ช่ำนี้
โอ้ย
ส่ำนี้หลาย ต้นหนึ่งเป็น 10 กว่าเมตร 20 เมตรยังมีบ่
เพิ่นเอาซื่อๆ ลูกเอ้ยนะ ผู้พาวางหัน
เออ
โอ้ย เพิ่นตัดเอา ตัดเอา
บ่
บ่ได้เงินจักที
เอ้า คือว่าในนั้น
เอาวางหัน
บ่จัก
เออ
คนอื่นน่ะได้เงินหัน
โตก็ย่าน
บ่เป็นว่าเอา
ตอนที่ลุงหนวดเฮ็ดไม้ขายนะ ไม้แดงขายเป็นคิว
เพิ่นว่าเจ้านายเพิ่นอยากได้เด้อ นี่เพิ่นตัดเอาแล้วก็แล้ว
เอ้า ว่าในนั้นก็เป็นเนาะ
แต่วางหัน
เออ เห็นว่าเหมือนว่าเจ้านายอยากได้ก็สิอยากได้หม่องใดก็สิเอาหม่องนั้น ก็บ่แม่นนะว่ามันก็มีกฎของมันอยู่เนาะ บ่แม่นป้ายไม้ป่าสงวน ແບບຊັ້ນກະບໍ່ຢາກປານໃດເດ້ເນາະ.
ເອົາ ຄັນບໍ່ໃຫ້
ເອີ
ຫວັງໃຫ້
ເອົາໄດ້
ເອີ
ເປັນຢ້ານ ບໍ່ຮູ້ວ່າຫຍັງ.
ເພິ່ນວ່າແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ.
ໂອ້ ມື້ອື່ນໄວ້ໃຫ້ພອນຄຳລ້າງລົດຄັນນີ້ໄວ້ ເພາະວ່າພະເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂີ່ນະ ຕ້ອງເກັບລ້າງໄວ້ເດ້ ມັນຊິໂຊມ ຊິຊຸດຊິໂຊມເດ້ ເຂົ້າຂີ້ໝ້ຽງ.
ເປັນເນາະ ຂີ້ໝ້ຽງແຫຼະ. ຂີ້ຕົມ.
ຊ່ວງນີ້ກໍນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ມີເວລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໂທດນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ດອກ ເພາະວ່າກໍຄືຮູ້ແຫຼະ ພອນຄຳເພິ່ນກໍບໍ່ມີເວລາເນາະ ຈັກຊິລ້ຽງ ຈັກອະໄລ ຈັກເຮັດອະໄລແດ່ ອັນຈະຕອນຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນກໍຂີ້ຕົມກໍຫາຊິເຊົານີ້ ກໍມື້ນີ້ກໍຕື່ມອີກແລ້ວ ກໍມີເວລາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນລ້າງພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນນັ້ນກ່ອນ ລ້າງເອົາໄວ້ສາມ ທັງວ່າພໍໄດ້ ບັດຄືຫັນແຮງພໍໄດ້ຂີ່ ຖ້າບໍ່ລ້າງມັນຊິເປັນອັນຖິ້ມນະພີ່ນ້ອງ. ລົດຊື້ລາຄາຕັ້ງວ່າສອງສາມໝື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້
ໃຫ້ແດງ ໃຫ້ຫັນແຮງໄວໆເດ້ ແມ່ເອີຍ.
ຖ້າເຮົາຂີ່ບໍ່ຮັກສາມັນກໍເພໄວ ຫຍັງກໍໄດ້ ມັນຫຍັງຄືກັນ ຊິຂອງດີຂອງແທ້ສ່ຳໃດຄືກໍເສຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ກໍຄະແນນໄດ້ລູກເອີຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ ບໍ່ເຄີຍພໍ. ແຕ່ຢາກໄດ້ລົດຖີບວາງຫັນໃຫ້ ຈົນຕາຊົດຕາໂປແຜ່ນໄດ້. ຍ້ອນໃນລົດອັນນີ້
<laughs> ເອີເນາະ.
ກໍຈະທຸບຸນຄຸນ.
ເບິ່ງ ໄປລັດຫານ້ອງພັນກ່ອນ ວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດ. ເອີ ເຍື່ອແຕ່ໝ່ອງໃບມັນນັ້ນກໍໄດ້. ຄອຍເດີ ຢອກໃບມັນຊື່. ເອີ ເພິ່ນກໍເອົາໃບດຶງໜວດນຳມັນຊື່.
ແວະເລີຍ ເຈົ້າຂອງດອງນີ້ເດີ ບ່າວໄພ.
ເຮີ້ຍ ເຖິງບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ເດ້.
ເຖິງເຮົາຍື່ໃຫ້ກໍໄດ້ ເຮົາໄດ້ບໍ່? ເຖິງບໍ່? ຄືຊິເຖິງຢູ່ເນາະ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ເດັດເອົາເລີຍ. ເອີ ອອກບໍ່?
ບໍ່ ມັນອອກໜ້ອຍດຽວ.
ຮະ?
ມັນອອກໜ້ອຍດຽວ.
ເອີ ນີ້ກ້ອງລົງ ກ້ອງລົງ ກ້ອງຍ່ອຍລົງ. ເອີ ກໍຕົວຍ່ອຍໃສ່ຕີນໂຕນະ ໃສ່ອັນນ່າບາດໂຕນະ.
ມັນບໍ່ຄ່ອຍອອກ.
ຮະ? ເບິ່ງ
ບໍ່ຄ່ອຍ
ພີ່ນະ. ໂອ້ຍ ເຮົາກໍຊິ ໂອ້ຍ ເອົ້າ ໄປ ເອີ ດຽວເຮົານັ້ນ ໂອ້ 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 ລອດບໍ່ເນາະບາດນີ້.
เหยียบซ้ำอีกวันนี้พอแห้งแล้ว ขอได้เด้อขอได้เด้อ ป้าตกกบพริกขี้หนูเนาะ อยู่ในจังหวัดงามแท้มึงเนี่ย เออ
นี่ ไอ้ห้องนี่
ป้าต้มผักขี้เหล็ก
ยังเด้อบาดนี้
เฮ้ย เป็นยางออกนะ
ยางหน่อยเดียวดิลุง
เฮ้ย
มันเป็นยางหน่อยเดียว
เด้เด้เด้นี่นี่นี่
ย่างเดือน 12
ฮักแน่มันย่อยตั้งแต่นะ
ใส่แบบนี้เลย
โอ้ม่วนแน่เนาะช่วงยามเกี่ยวข้าวที่เข้าเนี่ย
ถือว่า
ถึกแล้ว
แสบบ่
ก็ว่าเฮาก็จำบ่ได้แหละ
คำแสบมันซิมเขาคันบ่ ธรรมดามันต้องใส่ตั้งแต่ตอนมันบาดใหม่ๆอยู่
ก็ตอนนั้นจนเลือดอามบดนี่ตีนนี่อ้ายแสบเลย
เออมันแสบมันดีแล้ว นี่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  ข้างนี่กองลงกองลง เออ
นะ
แกออกหนาว
แก้วหนาว
มันเป็นสัญลักษณ์ของเขา
นี่ เป็นไงใส่หลายด้วยแล้ว
ยางใส่รถนั่ง
สบายดี
ยางหยอดหยอด
ย้อนลงไงมัน เข้ามาด้วยกับ
สบายดี
โดยโดยโดย
กล้องยังบาน
เป็นอีหยัง
เหยียบตะปูเว้ย
ลองคดหักใหม่ดู
โอ้ยเจ็บกลางเลย ผู้ใหญ่บ้องขอลามนี่ไหม
เข้าไปมันนี่ฮะเข้าไปหา
มันบ่หลายคืออันนั่นเนาะ
มันบ่หลายคือตอนมันอยู่มันเป็นหมากมัน
เออ
แต่จะค่อยไปเอา
เออ
แบบยากนะเนาะ
หักเบิ่งหัก
อันตรายอยู่ไหนก็
มันบ่คืออัน หมากส่วนหมากมันเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่
ส่วนก้านดอกก้านหยังมันน่ะแม่นอยู่
มันเอาอันนั้น ผ่าจะเล่นสิมาอ้อม
อันแต่มันเป็นไรเต้ตอน
นะ โอ้ยเอ้ยเบาๆนี่เด้อ เสียงเพลงเจ้า
ฮะ
ตัวเองแหละ
ให้ดอกเนาะบัดได้ใส่ได้หนึ่งเด้อเดี๋ยวค่อยหาใหม่เด้อ เออเออเออ
ใช้ได้ล่ะว่า กินกันเลยเนาะ กินข้าวแล้ว
ฮะใส่เนาะพี่น้องมัน ยังอันบังคลามอยู่แล้วนี่กะ เอ้า เอาอีกแล้ว ชุกอยู่บ่
ให้เลย
จุยจุย
โกนมันจะกิน
ฮะท่านน้องพี่น้องการมันคำเลยพี่น้องหน่วยก็จะออกมาเด้อบัดนี้กะ จะขอจบปิดคลิปกูเด้อลำลาเด้อมีเด้อ หน่วยสบายดีเด้อดิ น้องพี่น้องน้องพันกะเหยียบตะปูพี่น้องเอ้ย ย่างคาปีแล้วเติบเนาะ อยู่ดีไม่แห้งบัดจะกูจะคนเนาะพี่น้อง อยู่ดีร่ำรวย